สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Ngamchewa Channel และเมนูชาพีชสามแก้ว ก็คือจะมีการใช้ชาใส่ green tea ชาแดงแล้วก็ชาไต้หวันนะคะ ก่อนไปรับชมฝากกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะคะ
วันนี้ลิก็ใช้แก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ตามโหวตในคอมเมนต์เยอะที่สุด ชา สาม ตัวจะมีชา green tea ห่อสีเหลือง ชาไทยห่อสีแดง แล้วก็จะเป็นชาอัสสัมตรามือสำหรับชงชาไต้หวัน เริ่มที่ห่อเหลืองตัวนี้ปกติไว้ชงชาใสหรือชาผลไม้นะคะ เราจะตัก หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ หรือใช้ช้อนแกงแบบนี้ง่ายดี น้ำร้อน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ชักชา สามถึงสี่ รอบไม่ต้องแช่ชานะคะ ชาใสเราจะไม่แช่ น้ำชา หนึ่งร้อยสิบ มิลลิลิตร ต่อด้วยชาแดงตรามือค่ะ เพื่อความยุติธรรมนะคะ เราก็จะใช้อัตราส่วนชาที่เท่ากัน หนึ่ง ช้อนโต๊ะหรือ หนึ่ง ช้อนแกงค่ะ น้ำร้อน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ชักชา สามถึงสี่ รอบ ชาที่ไม่ใส่นมลี่จะไม่แช่ชานะคะ เพื่อไม่ให้รสชาฝาดเกินไป ต่อด้วยชาอัสสัมตรามือค่ะ เราก็ใช้ปริมาณเท่ากันก็คือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะหรือช้อนแกง น้ำร้อนแบบเดือดจัดๆ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ชักชาสลับไปมา แล้วก็บีบสกัดน้ำชาให้ได้ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิลิตร เท่ากัน เตรียมแก้วไซส์ ยี่สิบสอง ออนซ์ ไซรัปพีชลี่ใช้ของลองบีชนะคะ หาซื้อง่ายแล้วก็ราคาพอรับไหวค่ะ อยู่ประมาณขวดละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทก็ไม่ได้แพงมาก ใช้ปริมาณ สี่สิบห้า มิลลิลิตร ต่อแก้วสูตรหวานกลาง ถ้าใครอยากได้หวานกว่านี้แนะนำว่าเพิ่มน้ำเชื่อมเพื่อประหยัดต้นทุนนะคะ จากนั้นลี่ก็จะใส่น้ำเปล่าหรือน้ำร้อนก็ได้ค่ะ สี่สิบห้า มิลลิลิตร ใส่น้ำแข็งลงไปประมาณครึ่งแก้วก่อนนะคะ วิธีการเทเครื่องดื่มแยกชั้นลี่จะลดช่องว่างของน้ำแข็งให้น้อยที่สุดก่อนค่ะ เพื่อให้สะดวกต่อการแยกชั้น แล้วก็มาเติมน้ำแข็งเต็มแก้วทีนี้ก็กดอัดให้แน่นๆที่สุดเลย ตามด้วยเครื่องดื่ม เทช้าๆด้านบนอย่างเบามือค่อยๆเทวนรอบแก้วนะคะ ถ้าทิ้งน้ำหนักลงไปกระจุกเดียวเนี่ยบางทีเขาจะหนักเกินไปแล้วก็จะไหลไปรวมกับชั้นล่างค่ะ เสร็จเรียบร้อยน่ากินจังเลย ทีนี้มือใหม่เนี่ยถ้าลองฝึกอาจจะใช้น้ำแข็งบดเทแยกชั้นง่ายกว่านะคะ แต่ถ้ากรณีที่เก่งๆแล้วเนี่ยน้ำแข็งหลอดเล็กก็สามารถแยกชั้นได้สวยงามเช่นกัน และไม่ว่าเราจะทำเครื่องดื่มสวยแค่ไหนตอนกินก็ต้องคนผสมให้เข้ากันอยู่ดีค่ะ ไม่อย่างนั้นชั้นล่างก็จะหวานเจี๊ยบ ชั้นบนก็จะขมฝาดชาไปนะคะ ทำไว้ให้ลูกค้าถ่ายรูปสวยๆเช็คอินร้านเราเฉยๆ ทีนี้ไปฟังรีวิวกันชัดๆจ้า
ชาใส green tea แก้วหนึ่ง เดี๋ยวลองแก้วสอง อันนี้แดงขนาดนี้ดูออก ชาแดงแน่นอน นี่จ้าชาอัดสำตรามือ ถ้าถามความชอบส่วนตัวให้ชาอัสสัมตรามือชนะเลิศค่ะ อันอื่นก็อร่อยนะคะ เพียงแต่ว่าเขาจะมีรสชาติของอย่างเช่นชาแดงอ่ะเขาก็จะมีความวานิลาของตัวชาแดงอ่ะค่อนข้างจะเด่นมันก็เลยทำให้ความพีชอะ drop ลงไปนะคะสองก็จะให้เป็นชาแดงนะคะ สีสวย แล้วอีกอย่างพอกลิ่นชาแดงวานิลาผสมกับกลิ่นพีชมันก็ยังโอเคอยู่ยังได้อยู่พอกินแล้วก็ยังโอเคอร่อยอยู่นะ แต่อันดับสามเลยก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะ ชา green tea มันมีความ green tea ชัดมาก ต่อให้เราใส่ปริมาณเท่ากันชาเท่ากันหมดนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ลองกินชาเขียวตรามือบ่อยๆอ่ะเขาจะมีความแบบซ่านิดๆตรงปลายลิ้นนะคะ มีความมะลิ มีความ green tea มีความเขียวๆ ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะชัดเกินไปเมื่อมารวมผสมกับพีชแล้วนะคะทำให้พีชของเราเนี่ย drop ไปเยอะเลย ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบค่ะ เพื่อนๆก็เลือกตามชอบได้เลย แต่ถ้าสีสวยที่สุดนะคะ ก็ต้องเป็นตัวชาแดงค่ะ พอผสมลงไปแล้วสีแบบออกส้มๆแดงๆ มันจะดูสวยดึงดูดสายตาน่ากินอ่าอันนี้เราก็ต้องไปเลือกเองนะคะ ว่าเราจะตอบโจทย์กลุ่มลูกค้ากลุ่มไหน เสียงไก่ดังมากนะคะ เราก็รีวิวแข่งกับเสียงไก่ ดูซิเสียงเรากับเสียงไก่ใครจะชนะ <laughs> ส่วนชาอัสสัม สดชื่นมาก พอรวมกับพีชแล้วสดชื่นจริงๆ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าเกิดใครชอบสูตรไหนก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้เลย ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีแล้วก็ YouTube Ngamchewa Channel ให้ด้วยนะคะ ครั้งหน้าเจอกัน บ๊ายบาย